ไปดูเรื่องราวชีวิตหน่อยคุณผู้ชมครับมีคุณปู่ท่านหนึ่งอายุเป็นร้อยกว่าปีฮะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีโลกโซเชียลวันนี้พากันแห่แชร์ครับหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งไปพบนะครับว่าคุณปู่อายุร้อยกว่าปีท่านนี้ต้องเดินมาเก็บขยะขายแล้วก็แวะนอนข้างทางแบบนี้ทุกวันคนผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าสงสารก็เลยแวะให้ของกินครับ ผู้ใช้ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าลุงเจี๊ยบครับผมฮะตัดสินใจโพสต์คลิปวิดีโอที่เรียกเอาชาว โซเชียลวันนี้นะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะครับมีข้อความระบุเอาไว้ว่า น้ำใจนะครับ ที่ได้เห็นคุณปู่ท่านนี้นะครับน้ำใจเล็กน้อยแต่ผมมาทุกวันสงสารลุงครับอายุร้อยกว่าปีแล้วอายุยืนมากสู้ๆครับนี่ฮะในคลิปนี้เป็นภาพคุณตา จริงๆก็คือคุณปู่นะฮะนั่งอยู่ข้างทางเนี่ยฮะมีเตียงนอนพับได้มีรถเนี่ยครับเข็นเก็บขยะมีผ้าผูกกันแดดอยู่ริมถนน นั่งน่าสงสารเลยผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือที่ริมถนนหนองข้างคอกนะครับจุดถนนบายพาสเลี่ยงเมืองที่ตำบลบ้านสวนภายในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดชลบุรี ก็ไปตรวจดูบัตรประชาชนเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าบอกอายุร้อยกว่าปี
อืม ค่ะ
ก็ตามภาษาผู้สื่อข่าวนะในบัตรประชาชนจริงๆน้องเมย์คุณผู้ชม
ค่ะ
ชื่อนายเป่งบุญประเสริฐอายุร้อยสามปี
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ยืนยันว่าเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามฮะแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยเดินดูรถเข็นมีขวดน้ำพลาสติกมีถุงขนมกระติกน้ำแข็งน้ำดื่มแช่น้ำแข็งปู่เป่งเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตัวเองก็มีอาชีพเก็บขยะนะฮะเก็บขวดขายออกบ้านเนี่ยตั้งแต่เช้าบ้านเนี่ยบ้านเช่านะ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่หกโมง หกโมงเช้านะฮะก็ขยายเก็บขยะพลาสติกพอขายได้นะครับจากนั้นก็เหนื่อยอะ
ค่ะ
แก่แล้วอะ
นั่งพักก่อน
ไปไม่ไหวก็นอนอยู่ริมทางพอถึงห้าโมงเย็นก็จะกลับเข้าบ้านเช่าเพราะตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียว
อืม
พอคนผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็เวทนาเอาตรงๆนะอายุร้อยสามปีแล้วมาเล่ขายมาเล่เก็บขวดแบบนี้ใครเป็นใครก็
ค่ะ
อด
เห็นใจ
เห็นใจอะนะก็เลยหยิบยื่นทุกอย่างให้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องออกมาเก็บขวดขายแบบนี้ลูกเต้าไปไหนปู่เป่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้าตัวเองมีลูกอยู่สามคน
อืม ค่ะ อืม
ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคนแต่ทุกคนเนี่ย แยกย้ายแต่งงานไปมีครอบครัวหมดแล้ว
อืม
นานๆจะมาหาทีปู่เป่งบอกว่าก็เรานี่แหละไม่อยากให้มาหาบ่อยเพราะว่าตัวเองเนี่ย อืม ไม่อยากให้ลูกๆต้องมาเดือดร้อนกับตัวเองอยากให้ลูกทั้งหลายเนี่ยสามคนเนี่ยอยู่กับครอบครัวบ้านเช่าเดือนละพันสามค่ากินค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเก็บขวดอยู่ได้
อืม ค่ะ
อยู่ได้แต่จะได้หรือเปล่าลองฟังปู่เป่งหน่อยยังแข็งแรงอยู่ไหม
แล้วไปเก็บขยะถือเหรอเอาเอา
ห้าโมงแล้วครับ
ห้าโมงกลับ
ครับ
อ๋อเอาขยะหาเก็บขยะเก็บขวดขาย
ครับ
เออแล้วอยู่กับใครลุงอยู่กับใคร
เดี๋ยวครับ
อยู่คนเดียว
ครับ
เช่าบ้านเขาอยู่เหรอ
ครับ
เดือนเท่าไหร่อ่ะเช่าบ้านอ่ะ
พันฟ้า
เท่าไหร่นะ
พันฟ้า
พันกว่าบาทโอ้
พัน
ลำบากไหมตา
พันสาม
ลำบากไหมลำบากไหม แล้วลูกเต้ามีไหมเนี่ย
ทีเขาก็จับคนจับไป
ฮะ
เขาก็จับคนจับไป
ชาวชลบุรีนะ ถ้าขับรถผ่านไปตรงบ้านสวนอำเภอเมืองเส้นเลี่ยงบายพาสแวะไปให้กำลังใจหน่อย
ค่ะ อืม
จริงๆพมที่ชลบุรีแวะเข้าไปดูปู่เป่งหน่อยนะฮะ
ค่ะ อืม แต่ว่าถ้ามองในแง่ของอายุ หนึ่งร้อยสาม ปียังแข็งแรงอยู่เลยนะ เมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวถามตอบ
ใช่
ตอบชัดหูฟังได้ยินเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องให้กำลังใจกันรวมถึงช่วงนี้อากาศร้อน
ครับ
หลายท่านก็เป็นห่วงกันด้วยนะคะ
ใช่ ครับ